เจ้าหน้าที่ที่อยู่ตรงนั้น
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจุ๊บ ชาแนลค่ะ
ที่จะยิงขึ้นฟ้า
เช่นเดิมนะคะ
ของช้างแล้วนะคะ
นี่
ให้คนขี่
นั่งดื่มกาแฟค่ะ กาแฟผสมน้ำผึ้ง
หงุดหงิดกับเสียง
น้ำผึ้งผสมมะนาวจ้ะ
ที่เจ้าหน้าที่ทำเนี่ยเข้าใจว่า
กาแฟดำ ดื่มอย่างนี้ทุกเช้า
เสียงดังเกินไป
หลายปีแล้วค่ะ
แบบนี้มันเสี่ยง
ช่วยให้ทำงานได้ทั้งวัน
ดีที่สองหนุ่มนี้สามารถขี่
วันสองแก้ว
ตรงนั้นได้ปลอดภัย
เต็มแก้วนะ
ก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์
น้ำผึ้งก็แทนน้ำตาลอยู่แล้วแหละ ก็ หลังจากไม่ได้เจอกันหลายวันเนาะ เป็นอาทิตย์แหละจ้ะป้าจุ๊บไม่ได้ทำคลิป
แต่เขาก็มีการเตือนด้วยนะคะว่าถ้าจะกลับไปท่องเที่ยว
จะมาคุยกันต่อเนาะเพื่อนๆ เล่าเรื่องฝรั่ง
ใหม่เนี่ยเวลาเจอช้างก็อย่าใช้เสียงดังอย่าใช้แฟลชอย่าเปิดไฟหน้ารถอย่าทำให้ช้างตกใจ
ที่แสนดีที่ป้าจุ๊บไม่เลือกเขา เล่าต่อนะคะ
แล้วก็
จากคลิปที่แล้วอะค่ะที่ป้าจุ๊บไม่ได้ทำยาวคลิปสั้นๆ
คือมันมีรัศมีความปลอดภัยอยู่อะค่ะ 50 เมตรอยู่ให้ห่างจากช้าง
เป็นเพราะว่าวันนั้น
จะดี
เรานึกถึงเขาเนาะความดีที่เขามีต่อเราอะ
แต่ช้างนะ อยู่ที่บุรีรัมย์เนี่ย พ่อแม่
มันจุกในอกแล้วพูดไม่ออก <laughs> ก็เดี๋ยวจะมาเล่าต่อค่ะ
เฝ้างูอยู่ทั้งคืน ไม่รู้เลยงูอยู่ใต้
ฝรั่งฮอลแลนด์ ชื่อมิสเตอร์เจอราร์ดเด็กซ์ บ้านอยู่ชายแดนเยอรมันเนาะ
ใต้หมอนลูก
ก็
เห็นลูกร้อง
เป็นฝรั่งน่ารักน่ารักค่ะเพื่อนๆ มีฟันกระต่ายข้างหน้า อายุเขาตอนนั้น 55 ป้าจุ๊บก็
บอกด้วย
ห่างกันรอบหนึ่งอะค่ะ ก็ป้าจุ๊บก็จะประมาณสัก
คิดดูอยู่ใต้หมอนของลูกแล้วลูก5 เดือนนะคะ
44 44 43 ประมาณนี้แหละจ้ะ
โอ้
เจอกันในทางเว็บไซต์บาดู
ดู นะ เนี่ยแต่มันก็ไม่อยู่นิ่ง
เว็บไซต์หาคู่บาดู น้องสาวสมัครเล่นให้ ไอเราก็เอ้า แล้วแต่จัดไป เขาก็สมัยนั้นน่ะ
นอนอยู่บนที่นอนเนี่ย5 คน
เขาส่งอีเมลมาก่อนค่ะตอนนั้นป้าจุ๊บเล่น
ลูก
เว็บไซต์บาดูเนี่ย
เดือน2 ปีแล้วก็อายุ
ด้วยความที่อายุเรายังไม่เยอะมากเท่าไหร่เนาะ
งูเนี่ยมันจะอยู่ใต้ของใต้หมอน
คนที่เข้ามา
อายุ5 เดือน
กดไลค์กด
แทบช็อกเลยนะคะเห็นแบบ
อะไรเราเนี่ยเยอะมากป้าจุ๊บเล่น
พยายามเอาท่อ PVC จะล่องูเข้าไปค่ะแต่ไม่สำเร็จ
สามสี่ สามสี่เว็บ แต่ว่าเว็บอื่นไม่ค่อยได้สนใจ
คนหนึ่ง
พอมาเจอ
ไม่เป็นเหมือนกันแต่ว่าใจ
ฝรั่งคนเนี้ย
ดูค่ะ
ก็เลยไม่คุยกับใครอีกเลย คุยกับเขาอยู่คนเดียว
แกว่ง
เนาะตอนเขา อีเมลมาหา
จะให้มันงงไงคะ ตั้งใจจะ
อีเมลมาหา เพราะว่าทุกวันก็ไม่ได้เล่น ไม่ได้เข้าไปดู
จะได้จับง่ายๆอยู่นิ่งๆแล้วก็เอามันไป
ว่ามีใครกดไลค์กดอะไรให้เราไม่ได้เข้าไปดูทุกวันก็
เดี๋ยว
2-3 วันเข้าไปดู เพราะว่าช่วงนั้นที่บ้านขายของมันวุ่นเนาะ มันวุ่นกับการค้าขาย ก็เลยไม่ได้เข้าไปดูทุกวัน แล้ววันนั้นมาเปิดดูน้องสาวเปิดดูให้ แล้วก็ดูด้วยกันนี่แหละ เรานั่งอยู่ข้างๆน้องสาวก็เปิดคอมเปิดอะไรดู แล้วก็เข้าไปอ่าน ใน inbox จดหมาย เขาก็แนะนำตัวว่าเขาชื่อนี้ชื่อนี้
ก็สคริปต์มันเขียนใส่
ก็เลยได้ส่งอีเมลกลับไปหาเขาก็ได้พูดคุยกัน หลังจากส่งอีเมลกลับไปหาเขาแล้วนะคะ ก็ตัดสินใจเปิด กล้องคุยกัน น้องสาวเป็นคนคุยเราก็งูปลาปลาแต่น้องสาวอ่ะ เขาไม่ติดขัดภาษาอังกฤษอ่ะเขาเก่งอยู่แล้ว ก็แนะนำตัวเขาชื่อนี้เราชื่อนี้ ก็คุยกันไปเรื่อยๆ เขาก็อยากให้เราไปหาเขาที่ฮอลแลนด์เนาะ เราก็บอกว่า ทางเราอ่ะ ไม่มีเงินมากพอที่จะไปตรงนั้นได้ไปหาคุณได้ เขาก็ส่งมาให้ค่ะ อย่างที่ป้าจูเล่าไปในคลิปแรกที่คลิป เดือนแรกคลิป ที่แล้วนะคะว่าครั้งแรกที่เขาส่งมาให้น่ะแค่10,000 กว่าบาท นี่แหละเขาก็ส่งมาให้เรื่อยๆค่ะ ลองดูว่าเงินนี้มันจะเข้าจริงไหมแล้วเป็นบัญชีจริงไหม เนี่ย พอเราได้รับเงินแล้วก็ บอกเขาส่งอีเมลไปบอกเขาด้วยแล้วก็ ช่วงที่เปิดวิดีโอคอลก็บอกเขาไปว่าได้รับเงินแล้ว มันก็ยังเป็นเงินยูโรเนาะตอนนั้นคิดออกมาก็จะประมาณ 13,000 14,000 อยู่ประมาณเนี้ยไม่เกินเนี้ยค่ะ ครั้งแรก คบกับเขา คุยกับเขาตลอดช่วงที่เวลาเรา เปิดคอมคุยกันก็ได้เห็นเขาทุกอิริยาบถ คือเขาไม่ได้หลอกเราเลย ทำอะไรเขาเปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งจะกินกล้วยทำกับข้าว จุด ไฟในเตาผิงอะไรเงี้ยเขาเห็นเขาทำให้เราดูหมด แกก็เป็น ฝรั่งน่ารักค่ะทุกคนป้าจุ๊บ มาถึงทุกวันนี้ได้แต่เสียใจที่ไม่เลือกเขา นั่นมันมี FC ท่านหนึ่ง เมมมาบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้อยู่กับเขาเราไม่ได้ลองใช้ชีวิตอยู่กับเขามันเลยทำให้เรา ไม่เลือกเขาอ่ะมันก็มีส่วนนะคะ เพราะว่า มันอยู่ห่างไกลกันเนาะ
วันจันทร์ถึงศุกร์ 17:59 น.ทางช่อง 3 กด 33 นะคะ
มันก็น่าจะมีส่วนเยอะแหละค่ะที่ทำให้ป้าจุ๊บไม่ได้เลือกเขา ถึงแม้ว่า ได้แต่เสียใจค่ะทุกคน ในวัย 53 ปีแล้วมาเริ่มต้นหาฝรั่งใหม่อีกครั้ง มันจะประสบผลสำเร็จไหมเนี่ย นึกภาพไม่ออกค่ะ แต่ว่าเท่าที่คุยกันอยู่ ตอนนี้นะป้าจุ๊บลงเว็บไซต์หาคู่อีกแล้วค่ะ หาใหม่อีกทีอีกครั้ง คือรอบนี้ถ้าไม่ประสบผลสำเร็จก็จะไม่เอาละ ไม่เล่นอีกละ แต่ก็มีคุยกันอยู่ป้าจุ๊บเลือกมาไว้2คน วัย 62ป้าจุ๊บ 53
ปล่อยให้ราคาน้ำมันมันพุ่งกระฉูดแบบนี้ ชาวบ้านเดือดร้อน
ต่อนะคะ
เดือนกันยาเดือนเดียวขึ้น6 ล้าน
ฝรั่งฮอลแลนด์
ทำให้เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีนะครับได้ฝากทีมโฆษกออกมาอธิบายเรื่องนี้
เราคุยกันอยู่ประมาณ 7-8 เดือนเป็นปีนะคะ เกือบปี
การแก้ไขปัญหา
เขาก็ให้เงินป้าจุ๊บมาตลอดนะ
ราคาน้ำมันแพงสรุปด้วย2ประเด็น
ให้เงินใช้มาทุกเดือนเลยโดยที่เราไม่ต้องดิ้นรน
ท่านนายกบอกว่าตอนนี้รัฐบาล ตามสถานการณ์ราคาพลังงานอย่างใกล้ชิด
เขาก็
ความหมายคือที่โฆษกมาบอกนายกไม่ได้แก้ปัญหาน้ำมัน
เนาะ คุยกันเขาก็แน่ใจแล้วแหละว่าเขารักเราจริง
หมายถึงว่าดูราคาพลังงานทุกตัว
เขาเปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเรา
สาเหตุที่ราคาน้ำมันแพงและแพงต่อเนื่อง
เรารู้เราเห็นผ่านทางวิดีโอคอล
มันมาจาก
ครอบครัวเขาเป็นยังไงเขาเล่าให้ฟังหมด
สองเหตุผล
เราได้เห็น
เหตุผลที่หนึ่ง
น้องสาวพี่ชาย
สถานการณ์โควิดทั่วโลกมันดีขึ้น
น้องสาวเขาเป็น ช่างเย็บผ้า
พอมันดีขึ้น
พี่ชายเขา
ทุกประเทศทั่วโลกเขาก็พยายามที่จะทำให้เศรษฐกิจบ้านเขามันดี
ทำงาน ก็คืออยู่ในบ้าน ทำสวนทำอะไรเงี้ยเขาก็ให้เราเห็นหมดทุกอย่าง
น้ำมันพลังงานก็จะเป็นตัวที่เขากะมาใช้เยอะ
คือเขาไม่ได้มีอะไรปิดบังเรา
แต่เหตุผลที่สอง
มีแต่เราเนี่ย
ความต้องการใช้เยอะไม่พอครับ
เราก็คิดว่าเราชอบเขานะแต่เรา
เหตุผลสองเนี่ยประเทศกลุ่ม
ป้าน่ะ
โอเปกก็พวกซาอุ
ก็ชอบเขา แต่ว่า
อิรักอิหร่าน
เราไม่
พวกนี้
100%
ผลิตน้ำมันเท่าเดิม ไม่ได้ผลิตมากขึ้นความต้องการใช้เยอะ
ฝรั่งเขาเปลี่ยนแปลงเพื่อเราเยอะ
แต่ว่าปริมาณที่มีเนี่ยมันน้อย demand supply
พอรู้ว่า รู้ใจตัวเอง
มันก็เกิดทำให้ราคาน้ำมันปรับตัวสูงถ้าเกิดจะ
เขา ก็ตกลง
ลึกลงไปกว่านั้นอีก
ทำ
ทางสหรัฐเองก็
บ้านทำห้องใหม่
เจอพายุเข้าไปช่วงนี้
ทุบห้องเก่าเพื่อนๆเขาทำห้องสีชมพู
กำลังการผลิตน้ำมันขึ้นมา
เพื่อที่จะให้เราไปอยู่กับเขา
มันก็ไม่สามารถที่จะเอามาถ่วงดุลได้อีก
เขาทำห้องใหม่
ด้วยเหตุผลหลายประการเนี่ยมันทำให้ราคามันดีดขึ้นมานี่
สีชมพูสวยเราเห็นนะเราเห็น แม้กระทั่งตอนที่ว่า
เราเรื่องก่อน
มีช่างมาทำ
และคำถามคือ
เพราะว่ามันเขา
แล้วท่านนายก จะช่วยยังไง
วิดีโอคอลให้เราเห็น
ในปัญหาน้ำมันแพง
เรา
ท่านนายกได้สั่งให้กระทรวงพลังงาน
คุยกันแทบ จะตลอดอะค่ะ
เดี๋ยวจะไปเอาเงินของกองทุนน้ำมัน
มันเป็นที่ป้าเอง
เอามาช่วยตรึงราคาน้ำมันดีเซลไม่ให้มันเกิน
ไม่นิ่ง อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้อยู่กับเขามาก่อน
ลิตรละ30 บาท
เนาะ มันก็เลยทำให้เราตัดสินใจไม่ได้เลือกเขา เดี๋ยวป้าจุ๊บมาเล่าต่อนะคะเพื่อนๆ คลิปเดียวแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่ายายตื่นแล้วค่ะ ดุกดิกดุกดิกอยู่ข้างๆ แล้วเดี๋ยวยังไงป้าจุ๊บมาเล่าให้เพื่อนๆฟังใหม่นะคะ หลังจากที่เขาสร้างห้องไว้รอป้าจุ๊บแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นยังไงต่อนะคะทุกคน แล้วคุยกันใหม่นะคะ บายค่ะ
เป็นดีเซลอย่างเดียวเนี่ยเกือบครึ่ง